ครับสวัสดีครับลุงจงป้าเสริมมาแล้ว อ่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ ยังต้อง พัฒนาปรับปรุงบ้านที่อยู่ของลุงจงเนาะเพราะว่า ต้นขนุนต้นนี้มันตายครับ อืมอยู่อ่าคนบ่อยู่แล้วก็ ต้นมันตายก็บ่มีผู้ใดตัดเนาะพอดีลุงจงก็กลับมาอยู่บ้านครับ มันหลายปีแล้วล่ะอายุมันหลายปีแล้วด้วงเจาะต้นมันเนาะนี่เนาะ ด้วง ด้วงไม้หนอนไม้เนี่ยครับมันเจาะต้นมัน มันตายตาย ตายต้นหลัก แต่ว่ากิ่งมันยังพอ พออยู่พอได้พอได้เลี้ยง ลูกเลี้ยงผลมันอยู่ แล้วก็ มันจำเป็นต้องเอาออกอะครับเพราะว่าต้นมันตายเนาะเดี๋ยวมันสิล้มมันสิหักมาใส่ สายไฟมันอยู่ใกล้สายไฟ
เห็บติดหูอีกแล้ว
อันนี้ลุงจงหั่นไว้แล้ว หั่นไว้ประมาณครึ่งต้นแล้ว
สองตัวเลยอ่ะ
แต่ว่าลักษณะมันสิล้มไปทางสายไฟบัดนี้ลุงจงก็ต้องเอาไอ้
ไปอาบน้ำให้ในเด้อ
เอารถมาดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเนี่ยแนวแนวแนวมันมันสิเอ็นเอ็นไปหาสายไฟนะครับสายไฟ ก็เลยต้องเอารถมาดึง ตอนนี้ลุงจงเอาสลิงไปผูกไว้แล้ว
ไปเอาหมัดมาน้ำมูล
เอาเชือกเอาสลิงไปผูกไว้แล้วปูน เครื่องต้น อันนี้ก็สิเอารถมาดึง รถจอดที่พูน เดี๋ยวเอาเข้ามาดึงองศาให้มันหนีออกจาก สายไฟเนาะ ตอนนี้ลุงจงเอารถมาตั้งลำแล้ว ก็สิเอา สลิงมาผูกใส่กับผานมันเนี่ยนะครับ ผูกใส่กับผานรถไถแล้วก็ดึง กระตุกกระตุกนิดนึงมันก็ล้มแล้วล่ะเพราะว่าลุงจงหั่นไปหลายแล้วหั่นไปเยอะแล้วหั่นไปประมาณครึ่งต้นแล้ว จะดึงค่อยๆดอกบ่ดึงแฮงเพราะว่าพื้นที่หม้องรถสิเดินหน้าไปก็ไปบ่ได้ครับได้น้อยนึง ใส่กระตุกกระตุกเอาเนาะ กลับมาอยู่บ้านลุงจงกับป้าเสริมกลับมาอยู่บ้านก็ต้องปรับปรุง พื้นที่บริเวณบ้านน้ำครับบริเวณบ้านน้ำแล้วก็ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลปรับปรุงหลายอย่างครับมาใหม่มาอยู่ใหม่เนาะซ้ำมาอยู่ใหม่นะครับ ตอนนี้ลุงจงสิดึงแล้ว <laughs> สมศรีย่าน ฮึด ตึงโอ้โหเรียบร้อย ก็ประมาณนี้แหละครับ อืมมาอยู่บ้านก็ต้องปรับปรุงพื้นที่เนาะ ต้นไม้มันตายก็ต้องตัดออก ก็หลายอย่างครับหลังจากที่เก็บ พวกของอยู่ในห้องเก็บของเก็บ เข้าที่ให้เป็นที่เป็นทางให้มันมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น แล้วก็รอบๆบ้านก็ต้องจัดแจงจัด แต่งใหม่ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบ้านลุงจงบ่ได้อยู่ดนเนาะอยู่แต่แม่ยาย เฝ้าบ้านเฒ่าๆก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังอ่าเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดอ่าพวกทำความสะอาดอย่างต้นไม้ตายนี่เอาลงบ่ได้อยู่แล้วล่ะ ลุงจงกลับมาอยู่ก็ต้องมาเฮ็ดเนาะต้องมาทำความสะอาด ดึงลงมาล้มลงมาแล้วก็สิลากไปไว้พู้นล่ะครับบัดนี้ ข้างๆถนนพู้น นอกบ้าน เพราะว่ามันล้มลงนี่แล้วมันอยู่ต้องลากเอารถลากออกไป ก็คอยปรับปรุง คอยเอ่อเคลียร์พื้นที่เนาะ ค่อยเฮ็ดไปพอเรามาอยู่แล้วก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยครับ อ่าตามรั้วตาม กำแพงรั้วมันยังบ่ทันได้เรียบร้อยมันยังบ่ทันได้ลงตัวก็ค่อยเคลียร์ไปเรื่อยครับ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปเฮ็ดอ่าล้างน้ำเนาะล้างน้ำล้างลิ้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายครับเพราะว่า บ้านลุงจงก็บ่แม่นว่าเฮ็ดเที่ยเดียวสำเร็จเนาะ เฮ็ดไปได้งบมาก็ค่อยเฮ็ดไปปีละเล็กเลยปีละน้อยก็เลยต้อง พอหลายปีไปก็ต้องค่อยซ่อมค่อยแก้ค่อย อ่าปรับปรุงให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันลงตัวเนาะ ก็หลายมื้อแล้วครับย้ายมาอยู่บ้านตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สอง อ่าตกเข้าไปยี่สิบมื้อเลยครับเครื่องเดือนแล้วยังบ่ลงตัวดีเลย <laughs> ของก็หลายหลายครับค่อยเก็บค่อยนั่นเอาเนาะ ก็เป็นธรรมดาแหละครับ บ้านเราก็ต้องค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆอ่าหม้องไหนบ่ ลงตัวเราก็ค่อยจัดแจงเนี่ยเลาะรั้วข้างหน้าบ้านด้านนี้ก็ มีต้นไม้ต้นดอกไม้เยอะครับ อ่าป้าเสริมเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยป้าเสริมก็ย้ายแล้วย้ายออก เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านย้านงูย้านหยังเข้าไป อาศัยอาศัยเนาะ ค่อยปรับปรุงไปครับอืมมาอยู่แล้วก็ต้องค่อยปรับปรุง ตอนนี้ลุงจงเก็บสลิงก่อนเก็บสลิงแล้วก็จังสิได้เอารถไปตั้งลำดึง ต้นขนุนที่มัน ล้มลงมาเนาะเดี๋ยวไปดึงย้ายไปพูน ไว้ข้างถนนเพื่อ บ่แน่อาจจะเอามาพาเฮ็ดฟืนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกัน ฟืนไม้ขนุน มันก็เผาถ่านได้อยู่เด้ไม้ขนุนก็ได้แต่ว่าพื้นที่บ้านลุงจงมันบ่มีหม้องหม้องสิเผาถ่านดอกมันข้างหลังบ้านก็เป็นสวนเนาะ บ่มีหม้อง เอ่อเผาถ่านแต่เผาถ่านก็ต้องเอาไปเผาพูนทุ่งนา เดี๋ยวเบิ่งก่อนลากไปไว้ข้างถนนก่อน เอาต้นขนุนลงแล้วก็ ลุงจงก็สิได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปซอยงานอยู่โรงเรียนอีกครับเดี๋ยวไปซอยงานเพิ่นอยู่โรงเรียนเนาะ เพราะว่าเพิ่น มีงานมื้อนี้เสียงประกาศเสียงนั่นเสียงเพิ่นเว้าอยู่ตั้งเคียงไฟแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิ กางเต็นท์ เตรียมงานใส่ สงกรานต์ เป็นงานในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวต้องไปซอยเพิ่นเนาะ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงโฆษกสนามประกาศอยู่ เดี๋ยวลุงจงเก็บแบบนี้ก่อน เก็บแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็จังสิไปเนาะ ประมาณนี้นะครับฝากไว้อ่าเป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมนำ กลับมาอยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมเด้ออ่าเดี๋ยวมี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็เอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าชีวิต อ่าแบบบ้านๆเป็นจั่งใด สบายหรือบ่สบาย <laughs> ก็น่าสิสบายเนาะ เพราะว่าก็แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดอยู่แล้วล่ะชีวิต บ้านๆก็ได้บัดนี้ก็ย้อนรอยกลับมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงเนาะ หลังจากเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ยี่สิบกว่าปีครับ ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ